เราก็มาถึงบ้านแล้วนี่ หมดหรือยัง
ยัง
มาถึงบ้านแล้วพี่น้อง โอเค หมดแล้วนะครับ ก็เกือบขับรถมาไม่ถึงบ้านนะ FC ดูฝ้าในกระจกเต็มเลย นี่ มันเป็นฝ้านะ FC นี่ นี่ เป็นฝ้าในกระจกนะ FC แต่รถคันนี้ แอร์มันไม่ทำงานถ้าฝนตกนะ FC อยากจะเอาไปร้านให้เขาเช็คอยู่นะ แต่ว่าวันนั้นค่ารักษาแพงมากเลย FC เดี๋ยวเอาไว้เงินเดือนออกก่อนนะ ค่อยไป ก็ขับรถคันนี้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะ FC กลับมาก็ต้องฉีดน้ำใส่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้างไม่ออกนะ FC เดี๋ยวมันจะล้างไม่ออกพี่น้องเอ๋ย นี่นะท่านผู้ชม รถสองคัน รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเสียเงิน <laughs> ชีวิต มีรถตั้งหลายคัน แต่ไม่มีคันไหนเปิดแอร์ได้เลยเวลาฝนตกนะ ก็ต้องฝืนขี่มันไปก่อนนะพี่น้อง ล้างรถก่อน ไม่ได้ล้างหรอก ฉีดน้ำออก ฉีดน้ำจากรถออกก่อน เกือบมาไม่ถึงบ้านนะ FC ถ้าฝนตกมาหนักๆ จริงๆ มันขับไม่ได้ มันมองไม่เห็นถนนนะ FC ว่ามันเป็นฝ้าเต็มกระจกเลย กระจกหน้ารถเป็นฝ้าหมดเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ้านของยายนางเนี่ยน่าจะทำไม่ได้แล้วนี่ ถ้าฝนตกหนักแบบนี้นี่ นี่ FC ฝนตกหนักนะพี่น้องเอ้ย ล้างฉีดเอาพวกโคลนพวกอะไรออกซะหน่อย พอเราวิ่งมาขี้ตมนะพี่น้องเต็มถนนเลย ก็จำเป็นต้องฉีดออกก่อน ก่อนที่มันจะติดฝังแน่น ไม่ออก โอเค เรียบร้อยดีนะ FC เฮ้ย คันนั้นเป็นอะไรเนาะ สตาร์ทไม่ติดนะ ยังไม่ได้เอาเข้าร่มนะ FC พอเอามาล้างก่อน เอามาฉีดทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเคครับผม ฝากคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีครับ